ครับตอนนี้ก็ได้เร็วได้รับแจ้งจากจามทีวีนะครับมีเหตุวสี่ศูนย์ นี่ก็จะวยี่สิบสองแล้วครับผม ตอนนี้มีรถของพลเรือของเรา อยู่ที่เกิดเหตุแล้วหนึ่งคันแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับผม ผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายครับ มาสาม
อันมันมีรถชนก็ไม่ในนี่
อันนี้มีอีกเหตุหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปอีก ที่ไหนที่ไหน
นี่ปอดในปอด
อ๋อไปเลยไปเลย ตอนนี้มีเหตุซ้อนอีกหนึ่งเหตุนะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ชนต้นไม้ ตอนนี้ก็ได้เร็วคันที่สองจะออก ผู้ได้รับบาดเจ็บก็เป็นชายหนึ่งรายนะครับผม
ขอไปโรงพยาบาลลำพูนแล้วกันนะครับ ครับเพราะมันอยู่ใน ครับ
ตรงนี้
เอา
ดีจริง
เรือขาวอ่ะพันเนาะ พันเนาะ พี่มาได้เอา นั่นแหละรถอ่ะ รถขาวๆนั่นแหละ